สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูนอยในชั้นเรียนอนุบาล 2 กันอีกแล้วนะคะ แล้วสำหรับภาคเรียนที่ 2 นี้นะคะ คุณครูมีเบนยิมท่าใหม่มาให้เด็กๆ ได้ลองทำกันด้วยค่ะ เริ่มจากท่าแรกเลยนะคะ ให้เด็กๆ ชูนิ้วเลข 1 แบบนี้ที่ข้างซ้ายนะคะ แล้วให้เด็กๆ ชู 5 นิ้วแบบนี้ที่ข้างขวานะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆ ลองสลับกันนะคะ ลองทำไปพร้อมๆ กับคุณครูเลยนะคะ 1 สลับ 2 สลับ 3 สลับ 4 สลับ 5 สลับ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆ พอที่จะทำได้กันหรือเปล่า ถ้าเด็กๆ ทำได้แล้วนะคะ ให้เด็กๆ ลองสลับใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ โดยนับ 1 ถึง 10 นะคะ เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ พอที่จะทำได้กันหรือเปล่า ให้เด็กๆ ลองไปฝึกทำที่บ้านดูนะคะ แล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูอยากเห็นว่าเด็กๆ ทำได้หรือเปล่า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเบนยิมท่าใหม่มาให้เด็กๆ ได้ลองทำเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย